สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ POLICE Talk จะเจอกันที่นี่เช่นเคยนะครับ Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราเจอกันช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ วันนี้อยู่กับผมอั้นนันทวัฒน์กิ่งนอกนะครับ ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจ ในวันนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับ นอกเหนือจากสามารถรับชมผ่านหน้าจอ ผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมตามปกติแล้วนะครับ ทุกท่านยังสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ POLICE TV by uci media ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสามารถรับชมย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห บอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว น่าจะถูกอกถูกใจโดยเฉพาะน้องๆ แล้วก็เยาวชน เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นตำรวจ เวลาที่มีการไปสัมภาษณ์นะครับ ว่าเอ๊ะโตขึ้นเนี่ยอยากจะเป็นอะไร เชื่อว่าตำรวจหรือว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน บางคนอาจจะบอกว่าโตขึ้นเนี่ยผมหรือว่าหนูอยากจะเป็นหมอ เป็นครู เป็นพยาบาล เป็นทหาร เป็นนักบิน เป็นแอร์โฮสเตสหรืออาจจะเป็นอาชีพใหม่ๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักรีวิว เป็นศิลปินดาราในวงการบันเทิงก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างที่บอกนะครับ อาชีพตำรวจก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ติดโพทุกครั้งทุกปีเลยก็ว่าได้ ส่วนเส้นทางในการที่จะก้าวเข้ามาเป็นตำรวจ รับราชการตำรวจเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ มีขั้นตอนวิธีการหรือว่าต้องสอบอย่างไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงข้อสอบในการที่จะสอบเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยจะยากไหม วันนี้เราจะได้คุยกันนะครับกับบุคคลคนนี้นะครับ นั่นก็คือรองสารวัตรฝ่ายการสื่อสาร 2 กองตำรวจสื่อสารนะครับ ต้อนรับร้อยตำรวจตรีปรัชญ์ทักษอร กรุณามัยพันธุ์นะครับ หรือว่าครูพี่บุ๊กนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตเรียกว่าครูพี่บุ๊กละกันถึงแม้ว่าคุณบุ๊กเนี่ยจะเป็นน้องของอั้นแต่ว่าที่เรียกครูพี่บุ๊กก็เพราะว่านะฮะคุณบุ๊กเนี่ยเป็นติวเตอร์ด้วยนะฮะแล้วก็เรียกพี่แทนน้องๆทุกๆคนที่รับชมรายการของเราอยู่ณตอนนี้นะฮะจะได้แบบว่ารู้สึกว่าได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะได้เป็นกันเองนะฮะไม่เคอะไม่เขินนั่นเองอ่ะพูดถึงเรื่องราวที่เกริ่นกันเอาไว้นะฮะครูพี่บุ๊กก็คือเส้นทางในการที่จะมาเป็นตำรวจทราบว่าตอนนี้นะฮะก็จะมีการเปิดสอบตำรวจด้วย
ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดสอบอยู่ค่อนข้างบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะพูดถึงการสอบตำรวจแล้วก็ให้ครูพี่บุ๊กเนี่ยอธิบายให้น้องๆเนี่ยเข้าใจสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะว่าเอ๊ะการสอบตำรวจเนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไงบ้างนะสอบเพื่อที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตำรวจในหน่วยงานต่างๆหรือว่าเป็นการสอบแบบเฉพาะเจาะจงหรือว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างครับครูพี่บุ๊คครับ
ครับก็คือ ในตำรวจอะครับคือปกติมันจะมีสอบ แบ่งก่อนนะครับต้องแบ่งก่อนก็คือจะมีสอบเป็นชั้นประทวน
ครับ
ก็คือเป็นในสิบแล้วก็เป็นชั้นสัญญาบัตรก็คือเป็นในร้อยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเปิดสอบต่างกันแล้วแต่ว่าณเวลานั้นตำแหน่งที่มันขาดนะครับมันขาดตรงไหนเขาถึงจะเปิดหรือบางปีอาจจะไม่เปิดเลยก็ได้แต่โดยทั่วไปทุกๆปีจะเปิด
ครับ อืม
ครับ ส่วนใหญ่จะเปิดบ่อยมากสุดก็จะเป็นของชั้นประทวนจะเปิดบ่อย
ฮะ
บ่อยมากกว่า
ครับ
ครับ และก็ ถ้าเป็นของชั้นสัญญาบัตร ที่เปิดบ่อยๆสุดเลยก็คือจะเป็นสายปอครับหรือว่าสายปราบปรามจะเปิดบ่อยครับเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งที่ต้องไปลงพื้นที่อะครับเยอะค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่อย่างสายอย่างผมเนี่ยที่ผมสอบมาคือเป็นวิศวกรเนี่ยน่าจะนานหน่อย
ครับ
เพราะว่าอย่างของผม รุ่นที่แล้วที่เปิดสอบก็คือเมื่อ10ปีที่แล้ว แล้วก็ถึงมาเปิดปีนี้
อืม ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายที่ครูพี่บุ๊กผ่านการสอบเข้ามา
ใช่ครับใช่
นะฮะยากไหมครับ ข้อสอบเนี่ยมันแบบเป็นประมาณไหนยังไงบ้างอันนี้อาจจะ guideline ให้กับน้องๆที่ดูรายการของเราอยู่
ถ้าเป็นข้อสอบโดยทั่วไปนะครับของตำรวจไม่ว่าจะเป็นของชั้นประทวนหรือชั้นของสัญญาบัตรก็แล้วแต่ วิชาที่ออกทั่วไปครับก็จะมีคณิตศาสตร์ มีภาษาไทย มี คอมพิวเตอร์
ครับ
ครับภาษาอังกฤษอ่ะก็จะมีสี่วิชานี้ที่ออก โดยปกติ
ฮะ
ครับแต่ว่าคราวนี้ถ้าเป็นของชั้นในร้อยอย่างที่ผมสอบเนี่ยครับมันจะมีเพิ่มมาอีกอย่างคือเขาเรียกว่าเป็นวิชาเฉพาะ
อืม
ครับอย่างผมเนี่ยเป็นสาย เกี่ยวกับพวกช่างเกี่ยวกับเป็นวิศวะอ่ะก็จะเป็นพวกข้อสอบเกี่ยวกับฟิสิกส์ไฟฟ้าเพราะมันต้องตรงตำแหน่งที่สอบเข้ามาครับ
ครับ
ครับ
นะฮะ
ประมาณนั้นประมาณนี้
มี 4วิชาหลักๆที่ครูพี่บุ๊กพูดไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ครับ
มีคณิตศาสตร์อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขเป็นคำนวณเลย
คณิตศาสตร์ ถูกต้องครับ
นะฮะมีภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อันนี้เป็นเรื่องของภาษามีคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
คอมพิวเตอร์นี่เป็นประมาณไหนยังไงนะครับ
คอมพิวเตอร์จะเป็นในแนวเหมือนการใช้ครับใช้ในสำนักงานทั่วไปเป็น Excel Word PowerPoint อะไรครับเป็นความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตโดยพื้นฐานครับครับประมาณนี้
อ๋อ เป็นความรู้พื้นฐานแต่ว่าเรานำมาใช้ในการสอบก็คือในภาคทฤษฎีเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบว่าจินตนาการ
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์เอ๊ะจะต้อง ทำยังไงขั้นตอนประมาณไหนนะครับก็ต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งในการที่จะเขียนนะคำตอบลงไปในกระดาษสอบประมาณนั้นแล้วก็อีกวิชาหนึ่งภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งภาษาภาษาไทยนี่ยากไหมฮะ
ภาษาไทยถ้าเป็นแนวของสมัยก่อนมันจะหนักไปทางเป็นหลักภาษาเยอะแต่ว่าในข้อสอบรุ่นใหม่เท่าที่ผมเห็นนะครับมันจะเป็นแนวเหมือนเป็นการใช้มากกว่าเช่นจะเป็นข้อสอบมาแล้วก็ให้ถามว่า
อืม ครับ
ข้อนี้ใจความสำคัญคืออะไร แล้วก็หรือว่าจะเป็นแนวแบบเป็นประโยคมาและให้เรียงว่าให้เรียงลำดับครับกขคงเรียงว่าอะไรขึ้นต้นอะไรเป็นท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเน้นการใช้มากขึ้น
อืม ครับ
มันจะไม่ค่อยมีเป็นหลักภาษาเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อืม
ครับมันจะเป็นแนวนี้ภาษาไทย
นะฮะ จริงๆก็เป็นวิชาพื้นฐานนะฮะน้องๆทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยผ่านการเรียนการสอนมาอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับไหนยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็คือมีคณิตศาสตร์อันนี้ก็คณิตคิดเลขเร็วนะฮะแล้วก็ภาษาก็จะมีทั้งอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็มีวิชาคอมพิวเตอร์ด้วย4 ภาษาหลักๆอันนี้น้องๆต้องไปติวเข้มเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
มาเริ่มนะครับ วันนี้จะมาสอนต่อเนาะเรื่อง สถิติพื้นฐานคราวที่แล้วเนี่ยพี่ได้สอนในข้อ1 2 3มาแล้วก็คือค่าเฉลี่ยค่ามาตรฐานแล้วก็ค่าฐานนิยมนะครับแต่วันนี้ เราจะมาเรียนเพิ่มเติมอีก3ตัวคือพิสัยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนาะ ข้อสอบเนี่ย ถ้าในนะไอปัจจุบันนะข้อสอบถ้ายังออกเนี่ยที่พี่เห็นนะครับก็จะมีข้อ1มีข้อ2มีข้อ3ข้อ4และข้อ5นะ ข้อ6เนี่ยพี่สอนเพิ่มเติมนะพี่เปลี่ยนข้อ6เป็นสีแดงนะ พี่จะวนเป็นสีแดงไว้เพราะว่า จริงๆถ้าเป็นใน ไอหลักสูตรเก่าเนี่ย เรื่องค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยครับมันได้ตัดทิ้งไปแล้วเนาะ มันอยู่ ในหลักสูตรเก่าของคณิตศาสตร์แต่ว่าพี่ยังไม่แน่ใจเผื่อสอนเผื่อไว้เผื่อมันออกแล้วกันนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าในข้อสอบที่ออกสอบเนี่ยมันจะอัปเดตไปขนาดไหนนะครับ คือในนะปัจจุบันเนี้ย สูตรที่ยังใช้อยู่ที่มีอยู่ในเรื่องสถิติเนี่ยก็จะมีอยู่5ข้อหลักๆนะแต่ข้อ6เนี่ยพี่สอนไปเพิ่มเติมแล้วกันนะคือค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ นะเผื่อข้อสอบอาจจะออกได้ โอเคมาเริ่มตัวต่อไปเลยตัวต่อมาที่พี่จะสอนคือตัวที่4เขาเรียกว่าพิสัย พิสัยเนี่ย สูตรนะครับคือ max ลบกับ min max ลบ min คืออะไรก็คือค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดเช่น พี่มีโจทย์มาให้ว่าเป็น2 3 3 5 6เงี้ย พี่อยากรู้ว่าพิสัยคืออะไรพิสัยคือเอาค่ามากสุดลบน้อยสุดถูกไหมก็มากสุดคืออะไร6ลบน้อยสุดคือ2ก็ตอบ4อย่างเงี้ย ครับเนาะก็แค่นี้เองพิสัยเนาะคือค่า มากสุดลบ น้อยสุดนั่นเอง นะผ่านนะ โอเค
ทีนี้ถามนิดนึงคือน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าไปซื้อหนังสือมาอ่านเองคืออ่านหนังสือเองติวด้วยตัวเองแต่ว่าบางคนเนี่ยนะฮะอาจจะแบบว่าเอ๊ะติวเองอาจจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องจำเป็นไหมฮะที่จะต้องแบบว่ามีติวเตอร์นะฮะคอยประกบหรือต้องไปตามสถาบันต่างๆเพื่อที่จะสอบเข้ามาเป็นตำรวจ
จริงๆถ้าตามเนื้อหาผมว่าจริงๆก็สามารถอ่านเองได้ครับเพราะว่าด้วยตัวข้อสอบของ ตำรวจเนี่ยมันไม่ได้ออกลึกมาก อ่ะอันนี้คือเป็นมุมมองของผมก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือ ตำรวจมันจะเป็นข้อสอบเป็นแนว speed test นะครับมันเลยทำให้ข้อสอบอ่ะมันจะออกลึกออกยากมากไม่ได้
อืม
ครับมันเลยถามว่าก็อ่านอ่านเองได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าถ้าแบบบางทีไปติวมันก็จะทำให้รู้สึกแบบมันรับรู้ได้ไวขึ้น แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องอยู่ที่ตัวของน้องด้วยเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาอาจจะถนัดในการอ่านเองมากกว่าอย่างบางคนก็อาจจะชอบในการที่รับฟังหรือว่าคนสื่อให้มากกว่า
อืม
มันต้องแล้วแต่คนด้วยครับ
นะฮะอย่างครูพี่บุ๊กเนี่ยก็คือเป็นติวเตอร์จะเรียกว่าเป็นครูสอนพิเศษอีกคนหนึ่งก็ได้
ครับ
เหมือนกันนะฮะอย่างการทำงานที่ออฟฟิศนะตอนนี้เนี่ยที่เราคุยกันก็คือเหมือนกับว่าทำอยู่ฝ่ายการสื่อสารกองตำรวจสื่อสารแต่ทีเนี้ยนะฮะอยากจะทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะนะฮะการที่มาเป็นติวเตอร์นะฮะหรือว่าครูสอนเนี่ย
ใช่ครับ
คือจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็พูดหน่อยละกันหมายถึงว่านะฮะมันเกี่ยวข้องกับอาชีพหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ณตอนนี้มากน้อยขนาดไหนหรือว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ครับ ก็ถ้าเริ่มเนี่ยก็คือมันเริ่มจากตอนสมัยผมเรียน
ครับ
นะครับก็เริ่มตอนอยู่ ปีสองคือเริ่มจากการที่แบบเพื่อนอ่ะคือผมมันเป็นคนที่เวลาเรียนอ่ะผมจะชอบจด แล้วก็แบบจะชอบทำ short note ให้เพื่อนแล้วเหมือนก็เวลามีใกล้สอบเพื่อนก็จะแบบเฮ้ย
ครับ
มาติวให้หน่อย ผมก็เลยแบบลองไปสอนเพื่อนก่อนแล้วรู้สึกเพื่อนแบบเออเฮ้ยสอนสอนเข้าใจ
อืม แสดงว่าเป็นคนเรียนเก่งอยู่เหมือนกัน
อืมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าแค่แบบเป็นคนเวลาเรียนคือผมชอบจด
ครับ
แค่นั้นเองครับแล้วก็สรุปใจความสำคัญแล้วก็ไปสอนเพื่อนแล้วเพื่อนรู้สึกว่าสอนเพื่อนเนี้ยเริ่มจากสอนกลุ่มเล็กๆก่อนแล้วค่อยแบบสอนกลุ่มใหญ่ขึ้น
อ๋อขยายเป็นกลุ่มแล้วก็สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ ครับพอสอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เลยเกิดความรู้สึกเออเราก็ รู้สึกสนุกนะกับการสอนแล้วเพื่อนก็เหมือนแบบปากต่อปากเฮ้ยบอกเฮ้ยสอนดีอะไรเงี้ยเฮ้ยลองไปสอนไหม
ขอโทษนะเพื่อนอาจจะบอกว่าไอ้นี่นะฮะไอ้บุ๊กเนี่ยน่าจะสอนรู้เรื่องประมาณนั้นแล้วก็คือปากต่อปากบอกต่อๆกันไปทีนี้จากกลุ่มเล็กขยายเป็นกลุ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นนะเราก็น่าจะมีความสุขในการที่ได้ถ่ายทอด
ครับ ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ความรู้ให้กับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็พอมันเริ่มแบบเหมือนสอนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยพอดีแบบคือมันด้วยไอ้จังหวะโอกาสนะครับก็มีเพื่อนรู้จักกันก็เลยชวนไปเฮ้ยไปสอนไหม
ครับ
ก็เลยตอนแรกผมก็เริ่มจากสอนไปสอนพวกโรงเรียนสอบเข้าเตรียมทหารก่อน
อืม
ก็มาแนวนี้ครับในแนวทหารตำรวจนั่นแหละแต่ก็จะเป็นกวดวิชาก็ จังหวะเพื่อนก็พาไปผมก็ลองสอนดูก่อนติวเดี่ยวอะไรก็เรื่อยๆครับจนมันกลายเป็นแบบจากติวเดี่ยวเป็นห้องกลายเป็นโรงเรียนก็ไปสอนถ้าเยอะสุดก็คือไปเป็น วิทยากร
อ
ก็คือื
ม
ไปพูดเป็นหอประชุมเลย
ต่อหน้าคนเยอะๆครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำไหมครับ
ใช่ใช่ครับ อย่างนั้น เกี่ยวไหมมันก็ถ้าเกี่ยวคืออาจจะแค่เกี่ยวตอนสอบเข้าอะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาต่างๆที่เอาไว้สอบเข้าทหารตำรวจแต่ถ้าเกี่ยวกับงานไหมคือมันก็ไม่ได้เชิงเกี่ยวขนาดนั้น
ครับ อืม
ครับ
เรียกว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็คือมาจากที่ครูพี่บุ๊กเล่าไปเมื่อกี้นี้นะแล้วทุกวันนี้ก็คือยังทำหน้าที่นี้อยู่ไหมครับในการเป็นติวเตอร์หรือว่าครูที่แบบว่าคอยให้คำแนะนำแล้วก็สอนทั้งเพื่อนๆแล้วก็น้องๆครับ
ใช่ครับใช่ ยังสอนอยู่ครับ ก็คือนอกจากงานที่เราทำอยู่เนี่ย ผมก็อย่างเงี้ยเลิกงานเงี้ยเราก็มีสอนติวตลอดวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีสอนบ้างครับแต่ตอนนี้ก็ต้องแบบน้อยลงเพราะว่าเรามีงานหลักแหละที่ต้องมาทำอะครับ
อืม ครับเห็นบอกว่าเราภูมิใจด้วยโอ้แบบว่าได้เห็นลูกศิษย์นะครับตั้งแต่สอนเพื่อนๆและอาจจะสอนแบบว่าคนจำนวนแบบเยอะๆนะครับพอเขาประสบความสำเร็จนะครับสามารถในการที่จะเข้าไปเป็นตำรวจรับราชการตำรวจด้วยอยากจะให้ครูพี่บุ๊กเนี่ยเล่าถึงความภาคภูมิใจสักนิดหนึ่งในฐานะที่เราเป็นติวเตอร์แล้วก็ได้เห็นลูกศิษย์ไปถึงเหมือนฝั่งฝันใน step หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมหมายคือหมายถึงว่า
ความภาคภูมิใจ
อ่า
ครับ
คือผมก็ดีใจกับลูกศิษย์ทุกคนแหละครับคือลูกศิษย์ไม่ได้มีแค่เฉพาะที่เป็นตำรวจหรือทหารนะครับผมติวแบบเยอะเยอะครับมีทั้ง
ครับ
ติวทั้งแกดแพดด้วยเป็นหมอก็มีเป็นวิศวะก็มีคือ
ครับ
มัน ผมก็ดีใจครับที่ได้เห็นน้องคนหนึ่งอย่างบางคนที่ผมสอนมาตั้งแต่แบบ โอ้ อยู่มต้นเลยแต่ทุกวันนี้ก็คือเขาทำงานแล้วจบแล้ว
อืม
โอ้สอนมาหลายปีอะครับเป็น10 ปีผมสอนมา น่าจะ 12 ปีแล้วเรา
ครับ
เมื่อครั้งล่าสุดเนี่ยที่ไปผมก็ไปเจอ น้องที่มอเกษตรบางเขนเนี่ยใกล้ๆบังเอิญไปเดินมาเจอน้องน้องก็เข้ามาทักทายบอกพี่บุ๊กเนี่ยผมก็เอ๊ะใคร
จำไม่ได้น้องโตขึ้นแล้วเป็น10ปี
จำไม่ได้จำไม่ได้ครับมันนานมากครับเพราะว่าสอนตั้งแต่เขาเล็กๆเลยแต่เขาจำเราได้
ครับ อืม
เขาก็มาเล่านี่ฟังแบบเขาก็จำเราได้
ครับ
ครับน้องๆเนี่ยครับที่เคยสอนไป
ครับคือครูเนี่ยด้วยความมีลูกศิษย์หลายคนอาจจะจำได้ไม่ทั้งหมด
ใช่ครับใช่
แต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยผมเชื่อว่านะฮะน่าจะเกือบทุกคนน่าจะจำครูผู้สอนได้โดยเฉพาะทำให้เขาไปถึงฝั่งฝันในการเป็นตำรวจนะฮะสามารถ
ครับ
มีสัมมาอาชีพนะฮะมีความมั่นคงเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนอยากจะเข้ามานะครับทีนี้เรื่องของการสอบตำรวจนะฮะเห็นว่า อย่างรอบล่าสุดเนี่ยผ่านไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะกำลังจะมีรอบใหม่แต่ว่าเดี๋ยวรอเขากำหนดวันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นวันไหนเดือนไหนยังไงนะครับพูดถึงเรื่องของการสอบตำรวจคุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาสมัครสอบเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือคุณสมบัติโดยทั่วไปก็ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นชั้นประทวนหรือ นายร้อยตำรวจก็แล้วแต่นะครับก็อายุต้องไม่เกิน35ปี
ครับ อืม
อันนี้คือเป็นเบสโดยทั่วไปนะครับก็คือไม่เกิน35ปี
ครับ
ส่วนถ้าเป็นเพศเนี่ยพูดถึงคนจะถามเยอะมากเรื่องเพศเนี่ยเพราะว่าจะส่วนใหญ่ก็จะมีน้องผู้หญิงนะครับถามผมเยอะเหมือนกัน
ฮะ ครับ
คือเรื่องเพศเนี่ยผมต้องพูดเลยว่าต้องแล้วแต่ว่าณเวลานั้นนะครับตำแหน่งนั้นๆเขาต้องการผู้ชายหรือผู้หญิงบางปีก็ชายอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ผู้หญิงอย่างเดียวก็มีหรือชายหญิงก็มีครับ
ครับ ครับ
คือผมไม่สามารถตอบได้ต้องแล้วแต่ว่าณ ตอนนั้นประชุมเสร็จปั๊บอ่ะเคาะและวางแล้วว่าตำแหน่งนี้ ให้แบบไหน ผมไม่สามารถตอบได้ครับ
อืม ครับอันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละหน่วยหรือว่าหน่วยนั้นๆเนี่ยเขาขาดนะฮะคุณสมบัติหรือว่าตำแหน่งไหนอยู่
ใช่ครับใช่ ถูกครับ
ก็ต้องรอดูประกาศอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการกำหนดนะครับอาจจะอายุเท่านี้ถึงเท่านี้แต่ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะไม่เกิน35ปีอย่างที่ครูพี่บุ๊กบอกนะส่วนเพศก็รอติดตามกัน
ถูกครับ ครับ
นะส่วนวุฒิการศึกษาแล้วครับ
วุฒิการศึกษาถ้าเป็นระดับชั้นประทวนผมพูดถึงชั้นประทวนก่อนนะครับก็จะวุฒิคือเป็น
ครับ
ม.6 ครับ
ครับ
ต้องจบม.6 ครับก็ถึงจะสอบได้
อืม
หรือว่าคนที่เป็นวุฒิปตรีขึ้นไปก็สามารถมาสอบได้เหมือนกันก็คือไม่ต่ำกว่าม.6 แล้วกัน
ครับ
ผมพูดแบบนี้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นระดับร้อยตำรวจก็คือปตรีเป็นขั้นต่ำ
อืม
แต่ปตรีไม่ใช่แค่ปตรีอย่างเดียวเราต้องดูว่าวุฒินั้นน่ะต้องการว่าเป็นปตรีของคณะอะไรสาขาอะไร
ครับ
ครับก็อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะอย่างผมเนี้ยผมเป็นตำแหน่งคือเข้ามาเป็นวิศวกรคือคนที่จะมาสมัครคือเป็นปตรีและต้องเป็นวิศวะด้วยถ้าเป็นปตรีสาขาอื่นก็สมัครสอบไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
จริงๆแบบว่าคนที่อยากจะเข้ามาเป็นตำรวจอาจจะต้องติดตามข่าวสารด้วยอาจจะจากช่องทางก็คือเว็บไซ
ใช่ครับ
ต์ส่วนกลางนะฮะแล้วก็เฝ้าหน้าจอไว้เลยนะฮะว่าเอ๊ะเขาจะมีการลงประกาศรับสมัครเมื่อไหร่ยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาระบุเอาไว้และถ้าเกิดว่าเรามีคุณสมบัติตรงปุ๊บนะฮะก็อย่ารอช้ารีบสมัครไปเลยต้องสมัครก่อนแล้วก็ทำตามขั้นตอนซึ่งเขาก็จะกำหนดเอาไว้นะครับ1
ใช่ครับ ครับ
2 3 4ตั้งแต่วันเข้าไปสอบวันรายงานตัว ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะพูดถึงขั้นตอนในการเข้าไปสอบส่วนใหญ่เห็นว่าน่าจะเป็นทั้งสอบทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติด้วยทฤษฎีก็คือการสอบข้อเขียน
ใช่ครับ
ส่วนปฏิบัติอาจจะมีการตรวจร่างกายนะครับเดี๋ยวให้ครูพี่บุ๊กอธิบาย2ส่วนนี้สักนิดหนึ่งครับ
ข้อเขียนเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นว่าหลักๆอะครับของชั้นประทวนกับชั้นนายร้อยข้อเขียนจะเหมือนกัน
ครับ
คือก็จะประกอบด้วยสี่วิชาหลักที่ผมบอกคือคณิตศาสตร์อังกฤษไทย แล้วก็คอม
คอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์ครับ แต่ว่ามันจะมี ของชั้นประทวนนี้จะมีอีกนิดนึงครับคือมันจะมีประทวนเนี่ยมันจะแบ่งจะเป็นอำนวยการ หลักๆคือเป็นอำนวยการกับ
อืม
สายเป็นปราบปราม จะต่างที่ถ้าเป็นปราบปรามอะครับมันจะหนักไปทางพวกกฎหมายมันจะมีกฎหมายเข้ามาด้วย
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นต้องทำงานอยู่ในสนต้องรับคดีอะไรครับก็คือต้องรู้แต่ถ้ามาอย่างแนวอย่างผมเนี่ยคือเป็นอำนวยการคือทำงานเหมือนเป็นออฟฟิศ
ครับ
อ่ะเขาก็จะเน้นคอม
อื
มากกว่าเขาถึงต้องเรียนรู้วิชาคอมครับเพราะว่าต้อง
ม ครับ
นั่งออฟฟิศทำคอม กฎหมายก็จะเบา
ครับ
ครับอันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ก่อน
อันนี้ จะเป็นความแตกต่างเหมือนขึ้นอยู่กับว่าเอ๊ะเราจะเข้าหน่วยไหนเน้นด้านไหน
ความแตกต่างใช่ครับใช่ ถูกครับถูก ใช่ครับ
นะฮะสายป้องกันปราบปรามหรือจะฝ่ายอำนวยการเป็นสายออฟฟิศเราอาจจะไปเน้นในส่วนนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับคือถ้าเป็นป้องกันปราบปรามก็อาจจะต้องแม่นข้อกฎหมาย
ถูกครับ
นะฮะมาตรานั้นมาตรานี้อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม
ครับแล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นของอเมริกันจะมีสอบข้อเขียนและก็ตรวจร่างกาย
ครับ
แค่นั้นก็จบ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นในปราบปรามมันจะเพิ่มมาอีกด่านหนึ่งก็คือพละ ถ้าใครคือจะเข้าสายปราบปรามนะครับก็ต้องเน้นพละด้วยวิ่งมีวิ่งมีซิทอัพมีอะไรเงี้ยครับ
ครับ ฮะ
เขาจะแบบ ครับจะอย่างนั้นนะ
ทีนี้พอเราอาจจะผ่านในการสอบข้อเขียนภาคทฤษฎีมาแล้ว
ครับ
นะครับอาจจะมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของภาคปฏิบัติหรือว่าการตรวจร่างกายนะฮะอย่างหนึ่งในคุณสมบัติอย่างเช่นมีการกำหนดความสูงด้วยแล้วก็รู้สึกจะเป็นความกว้างบริเวณรอบหน้าอก
ครับ
นะอย่างเช่นความสูงถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะสัก165เซนติเมตรขึ้นไปนะแล้วก็รอบหน้าอกอาจจะประมาณ77เซนติเมตร
ครับ
น่าจะประมาณนั้นนะฮะอย่างขั้นตอนการตรวจร่างกายให้ครูพี่บุ๊กเนี่ยลงรายละเอียดสักนิดหนึ่ง
ขั้นตอนในการตรวจร่างกายคือ ผมขอพูดแบบเป็นกว้างๆได้ไหมเพราะว่าบางทีอะครับในการตรวจร่างกายมันจะไม่ได้
ครับ
fix ว่าต้องตรวจ1 2 3 4อะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ว่ากลุ่มไหนจะไปตรวจตรงไหนก่อนคือที่ตรวจร่างกายก็จะมีหนึ่งก็คือ
ฮะ
ก็จะมีตรวจเกี่ยวกับเรื่องปอดสำคัญครับปอดหัวใจเนี่ยเพราะว่าถ้าที่ผมเห็นมาปอดหัวใจถ้าสมมุติว่าตรวจแล้วพบเจอส่วนใหญ่จะตก
ครับ อื ม อืม
สำคัญมากครับปอดหัวใจแล้วก็มีสายตาสำคัญนะตาบอดสีไม่ได้
ครับ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
สายตานี่ระบุสักนิดนึงหมายถึงว่าต้องสายตาปกติสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียง
สายตาครับคือขอแค่ไม่บอดสี พอครับคืออย่างนี้คือเราที่สอบเข้ามาที่ผมบอกครับคือเราสอบมาเพื่อเข้ามาทำงานเลยเราไม่ได้ไปเป็นนักเรียนแล้ว
ครับ
อย่างผมเนี้ยสอบปั๊บก็คือเข้ามาทำงานเขาเลยไม่ได้ fix
ครับ
ว่ามากมากว่าต้องสายตาสั้นยาวคือเอาแค่ใส่แว่นนะครับตอนที่ผม ไปสอบก็คือเขาจะมีแว่นมาให้เลยลองใส่ดูเอาใส่ปั๊บอ่ะได้เห็นก็คือผ่านแล้ว ไม่ได้ fix มากแต่แค่อย่าตาบอดสี
ครับ
ครับ
สีก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติเข้าสู่ขั้นตอนนี้ปุ๊บก็คือจะต้องบอกให้ตรงให้ชัดเจน
ใช่ครับใช่
นะว่าเป็นสีแดง
ครับ
สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
เขาจะมีสีเลยครับ
เป็นแถบเหมือนไล่ระดับใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนมีไม้ในการชี้ไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ต้องบอกให้ตรง
ครับ
ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการตรวจร่างกายมีอีกไหมครับ
ก็จะมีในการตรวจก็เป็นปัสสาวะครับตอนนี้ก็ต้องตรวจเลือด
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับอ่ะนี่ก็เป็นทั้งสองขั้นตอนทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ขั้นตอนการตรวจร่างกายคือถ้าผ่านทั้งสองขั้นตอนปุ๊บก็ไม่น่าห่วงแล้ว
ครับ ใช่ครับใช่
นะฮะน่าจะไปที่ประมาณรอบสัมภาษณ์
ครับ
นะฮะน่าจะมีการพูดคุยกันนะในรอบสัมภาษณ์นี่มีอะไรให้คำแนะนำกับน้องๆไหมครับถ้าฝ่าไปถึงด่านนี้ได้
สัมภาษณ์ผมว่าก็ตอบตามที่เป็นตัวเองครับอย่างตอนที่ผมไปสอบก็คือผมก็ตอบสบายๆธรรมดาคือเป็นแนวเหมือนกับ มันไม่ได้เป็นสัมภาษณ์งานขนาดนั้นนะครับก็คุยสบายๆเหมือนที่ผมคุยเนี่ยครับเขาก็ถามทั่วไปทำงานอะไรมาก่อนเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงอะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็ถามว่าความคิดเห็นต่อตำรวจเป็นยังไง
ครับ
ครับ
ฮะเอ๊ะอย่างที่ผ่านมานี่น้องๆที่เข้ามาสมัครสอบส่วนใหญ่จะไปพลาดตรงส่วนไหนนะฮะอาจจะเป็นภาคทฤษฎีนะฮะหรือว่าภาคปฏิบัติหรือภาคทฤษฎีน่าจะยากที่สุดแล้วเป็นขั้นตอนแรก
ประมาณนั้น ใช่ครับใช่ครับ ผมว่าส่วนใหญ่คนที่พลาดก็คือทฤษฎี
ใช่ไหมฮะ ครับ
ถ้าทฤษฎีผ่าน เกือบ100%นะเท่าที่ผมเห็นก็คือติดหมด
ครับ
ครับ
พอจะบอกได้ไหมฮะว่าในแต่ละรอบแต่ละครั้งที่มีการเปิดสมัครสอบตำรวจเข้ามาเนี่ยคือมีน้องๆให้ความสนใจเยอะมากน้อยขนาดไหน
คนที่ผู้สอบถ้าเท่าที่ผมเห็นนะครับเยอะมาก เพราะว่าอย่าง ชั้นประทวน ที่สอบรอบที่ผ่านมาครับก็เป็นหลักแสนคน
ครับ
เยอะมาก
ครับ
เพราะว่าด้วยเล้งอะครับในการที่สมัครอะมันอย่างที่ผมบอกไปแต่ตอนแรกว่า มันต่ำสุดคือม.6
ฮะ
มันเลยทำให้เด็กม.6 ก็สอบได้ป.ตรีก็สอบได้ที่ผมเคยเห็นสูงๆคือป.โทมาสอบก็มี
อืม
มันเลยทำให้แบบเล้งแบบสอบ ได้หมดอะครับคนเลยเยอะมากและอัตราการรับก็น้อย แต่คนก็ยังเข้าแข่งขันเข้ามาครับเยอะคน
อาจจะมีทั้งหลักร้อยหลักพันหมายถึงว่าในการรับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าคนที่สอบเนี่ยเป็นหลักแสนคน
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเปิดสนามสอบมาแต่ละทีนะฮะน้องๆเยาวชนทุกคนแน่นอนมันจะต้องมีคนที่เขาเรียกว่าเสียใจนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะสู้กับคู่แข่งที่มันเยอะขนาดนี้ได้
มาครับวันนี้พี่มาสอนเรื่องการแก้สมการสองตัวแปรเนาะต่อจาก เมื่อวานนี้เนาะ ก็ใจความสำคัญนะครับก็มีการแก้เนี่ย ใครที่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ก็ให้น้องไปทวนนะครับก็จะมีหลักการทางด้านกรอบสี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายมือเนาะแต่วันนี้พี่จะสอนเพิ่มก็คือการแก้สมการสองตัวแปรหลักการก็คือการแก้ สมการสองตัวแปรเนี่ยครับนะจำนวนตัวแปรกับจำนวนสมการเนี่ยต้องเท่ากันนี่คือเป็นหลักการของมันเลยนะ ยังไงความหมายคืออะไรคือให้นักสังเกตนะ จำนวนอย่างข้อนี้ที่พี่ให้มาเนี่ยสังเกตไหมตัวแปรมีกี่ตัว มี2ตัวเห็นไหม พี่บอกว่าจะแก้ได้จำนวนตัวแปร กับจำนวนสมการต้องเท่ากัน น้องดู ไอ้จำนวนนะครับจำนวนของสมการเนาะเห็นไหมสมการนี้เป็นสมการที่1นี่เป็นสมการที่2เห็นปะเท่ากันแล้วก็แก้ได้แค่นี้เอง นี่คือหลักการนะในการจะแก้สมการ2ตัวแปรคือจำนวนสมการกับจำนวนตัวแปรต้องเท่ากันก่อนถึงจะแก้ได้คราวนี้มาดูการแก้ว่าแก้ยังไง ขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนะครับในการแก้สมการเนี่ยก็คือต้องทำให้สัมประสิทธิ์ นะสัมประสิทธิ์ของ x หรือ y ก็ได้เท่ากันก่อน สัมประสิทธิ์คืออะไรสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรเนี่ยเขาเรียกว่า สัมประสิทธิ์พี่ควรทำตัวอะไรให้มันเท่ากันดี สัมประสิทธิ์ของ x หรือ y ทำ x ดีกว่าเนาะมันง่ายกว่าพี่เอาสมการข้างบนเนี่ยคูณ2เข้าไปเนาะทั้งสองฝั่ง คูณ2ปั๊บ มันจะกลายเป็นสมการอีกสมการหนึ่ง
นะในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้ครูพี่บุ๊คเขาเรียกว่าให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจไปในตัวด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ทั้งพลาดนะฮะอาจจะแบบว่าครั้งนี้พลาดอาจจะต้องรอรอบต่อไปแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะก้าวเข้ามานะฮะประกอบอาชีพเป็นตำรวจหรือว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สักนิดหนึ่งครับ
สำหรับผมอะครับคือ ถ้าใครที่อยากจะ เป็นจริงๆนะครับอันนี้ผมขอพูดกว้างๆไม่ว่าจะเป็นสอบอยากเข้าตำรวจหรืออยากสอบในหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือสำหรับผมอะอยู่ที่ความ ตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ต้อง คือคนเราอะครับเวลามันอยากจะทำอะไรสักอย่างคือมันต้องมีความท้ออยู่แล้วอย่างตัวผมเองเนี้ยเหมือนกันตัวผมเองกว่าจะมาเข้ามาได้วันนี้ผมก็ไม่ใช่สอบมาสนามแรกเหมือนกัน
กี่ครั้งครับ
ตอน ผมเริ่มสอบครั้งแรกก็น่าจะตอนจบเลย
ครับ
22ตอนนี้ผม29แล้ว
ฮะ
7ปี
ฮะ
ผมสอบมาหลายสนามมากครับ ไม่ใช่สนามแรกด้วยกว่าผมจะมานี่ได้ผมอ่านหนังสือเยอะมาก น้องๆทุกคนนะครับที่จะสอบ การที่สอบไม่ได้ครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับมัน
ครับ
คนทุกคนอาจจะ ที่พี่พูดอยู่คือพี่ไม่ได้หมายความว่าสอบครั้งนี้ต้องไม่ติดนะคือบางคนอาจจะรอบเดียวติดเลยก็มี แต่แค่บอกสำหรับคนที่แบบเหนื่อยท้อเนี่ยอย่าคือเหนื่อยท้อได้ครับแต่เราต้องดึงสติกลับมาให้ไวพยายามตั้งใจถ้าเรามีความมุ่งมั่นพออยากเป็นมากพอ มันต้องเป็นวันหนึ่งครับของเรา
ครับ
แน่นอน
โอ้โหวันนี้นะฮะก็ทำให้เราได้รับทราบนะฮะเรื่องของการเตรียมตัวในการที่จะสมัครเข้ามาสอบตำรวจนะฮะหลายคนมีความใฝ่ฝันอยากจะรับราชการตำรวจผมว่าวันนี้น่าจะได้ความรู้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้แง่มุมต่างๆนะครับเรื่องของการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จแน่นอนก็คือเรื่องของนะฮะความมุ่งมั่นตั้งใจความพยายามการเตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมตัวมาให้ดีนะครับแล้วก็นะฮะเชื่อว่านะฮะพอเราทำมาทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับความสำเร็จที่เราตั้งใจน่าจะเป็นของเราสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับครูพี่บุ๊กนะครับร้อยตำรวจตรีปรัชญ์ทักษอร
ครับ
กรุณามัยพันธุ์นะครับรองสารวัตรฝ่ายการสื่อสาร2กองตำรวจสื่อสารนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ร่วมพูดคุยในรายการ POLICE Talk ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับครูพี่บุ๊กครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการ POLICE Talk ลงเรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรและก็คุยกับใครนะครับอย่าพลาดติดตามกันได้ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทาง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ